ศาลปกครองอุดรธานีเป็นศาลปกครองในภูมิภาคแห่งที่ แปด โดยมีเขตอำนาจตลอดท้องที่ได้แก่จังหวัดอุดรธานี จังหวัดเลย จังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองบัวลำพูและมีเขตอำนาจเพิ่มเติม ในจังหวัดนครพนม จังหวัดบึงกาฬและจังหวัดสกลนคร โดยมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้บัญญัติ ให้สำนักงานศาลปกครองมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับการรับผิดชอบในงานธุรการของศาลปกครอง สำนักงานศาลปกครองอุดรธานีได้พัฒนาการดำเนินงานต่างๆ เพื่อให้ประชาชนผู้รับบริการผู้มาติดต่อ หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้รับการอำนวยความสะดวกรวดเร็ว และลดค่าใช้จ่าย โดยมุ่งเน้นให้การดำเนินงานเป็นไปตามมาตรฐานขั้นตอน โดยที่สำนักงานศาลปกครองเองได้ปรับปรุงระบบการทำงาน ทั้งการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ และกระบวนการทำงาน ด้วยการพัฒนาการให้บริการผ่านทางออนไลน์มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการจัดให้มีระบบงานคดีปกครองอิเล็กทรอนิกส์ การนั่งพิจารณาคดีโดยระบบการประชุมทางจอภาพ แอปพลิเคชันศาลปกครองการชำระเงินผ่าน e-Payment เพื่อให้ประชาชนดำเนินกระบวนการฟ้องคดีปกครองได้ง่ายเพียงเชื่อมโยงสัญญาณจากที่พักอาศัย หรือที่ทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาไม่มีค่าใช้จ่ายหรือแม้กระทั่งการเข้ารับคำปรึกษาคดีปกครองออนไลน์ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเมื่อพบปัญหาอุปสรรคใดประชาชนก็สามารถสอบถามปัญหาเพื่อคลายข้อสงสัยผ่านช่องทาง ไลน์ โอ เอ ของสำนักงานศาลปกครองโดยการสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย นอกจากนี้ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาสำนักงานศาลปกครองอุดรธานีไม่มีการเรียกรับเงินทรัพย์สินของขวัญของกำนัลหรือผลประโยชน์นอกเหนือจากที่กฎหมายกำหนดเช่นค่าธรรมเนียมค่าปรับเพื่อแลกกับปฏิบัติงานหรือให้บริการโดยมุ่งเน้นให้บริการประชาชนด้วยความประทับใจและเต็มใจให้บริการ สำหรับการติดตามข้อมูลข่าวสารของสำนักงานศาลปกครองอุดรธานีสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้ง่ายผ่านช่องทางที่หลากหลายทั้งในระบบออนไลน์และออฟไลน์เช่นเว็บไซต์สำนักงานศาลปกครองอุดรธานีเพจ Facebook ศาลปกครองอุดรธานี ไลน์ โอ เอ ศาลปกครองอุดรธานีหรืออาคารที่ทำการของศาลปกครองอุดรธานี ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ เก้าเก้าเก้า หมู่ เจ็ด ตำบลบ้านขาว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีหมายเลขโทรศัพท์โทร ศูนย์ สี่ สอง สอง สาม ศูนย์ หก หก สี่ หก ซึ่งประชาชนผู้รับบริการผู้มาติดต่อที่เข้าถึงข้อมูลข่าวสารของสำนักงานศาลปกครองอุดรธานีแล้วนั้นจะได้รับความรู้ที่ชัดเจนและเข้าใจง่ายผ่านอินโฟกราฟิกและโมชั่นกราฟิกรวมถึงวิดีทัศน์ ที่สำนักงานศาลปกครองอุดรธานีได้นำเข้ามาสื่อสารเพื่อให้ง่ายต่อการรับรู้และเข้าถึง นอกจากนี้สำนักงานศาลปกครองอุดรธานียังได้เปิดช่องทาง ให้ประชาชนสามารถให้คำแนะนำติชมการดำเนินงานได้อีกด้วย รวมทั้งเปิดช่องทางให้ประชาชนได้ซักถามข้อสงสัยต่างๆผ่านสายด่วนศาลปกครอง หนึ่งสามห้าห้า อีกทั้งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสำนักงานศาลปกครองอุดรธานี ได้จัดให้มีโครงการกิจกรรมเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนและส่วนรวมมากที่สุด เช่นโครงการเสริมสร้างหลักปฏิบัติราชการที่ดีจากคำวินิจฉัยของศาลปกครองให้แก่หน่วยงานทางปกครองเจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชนโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ทั้งนี้หากท่านมีเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ท่านสามารถให้ข้อมูลได้หลายช่องทางเช่นยื่นผ่านระบบร้องเรียนร้องทุกข์หรือยื่นเป็นจดหมายทางไปรษณีย์หรือสายด่วนศาลปกครองโทร หนึ่งสามห้าห้า ซึ่งข้อมูลของท่านจะเป็นความลับและจะช่วยให้สำนักงานศาลปกครองมีการพัฒนางาน ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติงานหรือการให้บริการของเจ้าหน้าที่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม มีความโปร่งใสมากขึ้นกว่าเดิม ทำให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดจากการเข้ารับบริการของสำนักงานศาลปกครอง ด้วยเหตุนี้สำนักงานศาลปกครองอุดรธานีถึงมุ่งเน้นการให้บริการประชาชนอย่างเท่าเทียม โดยไม่เลือกปฏิบัติ พร้อมเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณะเพื่อปรับปรุงพัฒนาคุณภาพการดำเนินงานต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง